พี่หน่อย
ทูมอโร่อีกกลุ่มอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติสมเด็จครับ
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมครับดีนี่
มีเยอะเลยครับ มีเอ่อสักเล็ก VIP
มาก็คือเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับอันนี้
ประมาณห้าเจ็ดห้าแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเตะซ้ายครับผม
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้าเพชรทองคำเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมได้ทันดูไหม
ครับ ยัง มารู้ตัวเมื่อคืนนะผม
ยังไม่ได้ดูด้วย อืมแล้วเราวางเกมวางแผนไงดี
โอ้รู้ตัวเมื่อคืนทั้งคู่เลย
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเป็นดูเอานะว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ
และล่าสุดนี่เราต่อยที่ไหนมา
ต่อยเอ่อที่ที่ที่วันมาครับ
ที่วันออกไปต่อยวันมา มวยสามยกนะ เป็นไงบ้าง
ไปแพ้ทองพูนครับ
ออกไปพ่ายแพ้น็อกเลยดิ
ครับ
ใช่ปะวันนั้นต่อยกี่เท่าไหร่เวท
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยยี่แปดวันนี้เรามา
ไม่สิบแปดครับ
สิบแปดอ๋อ วันนี้เลยต้องมาต่อยที่เวทร้อย
แล้ววันนี้ปล่อยปล่อยมา
ร้อยยี่สิบเจ็ดป่ะ
ครับ
อืม แล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับ
เรียกว่าวันนี้พร้อมมาเลย
พร้อมครับ
วันนี้เราก็เลยมาแทนด้วย รู้ตัวเมื่อคืนจริง
ครับ
ๆ เรามีรายการอยู่ไหม
มันมีครับแต่ว่ารายการเลื่อนมัน
อ๋อ นี่เรามีรายการอยู่แล้วแล้วพอดีรายการมันเลื่อน
ครับ ครับ
พอดีจังหวะอันนี้โทรปุ๊บ ติดก็มาเลยดีกว่าเงินเดือนออก
ครับ ครับผม
<laughs> ไฟต์นี้ก็เลยยังไม่ได้คุมนะ
ครับ
และอย่างห้ายกนี่เราต่อยที่ไหนมาห้ายก
ต่อยที่อตก
อดกนั้นต่อยกับ
ต่อยกับอนุวัฒน์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนะ อันนี้เลยปล่อยมาต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ก็ไม่มีปัญหาเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ไป ครับ มาขาดครับ
มาคาเลยคือปล่อยมาสบายสบาย
ครับ
เราต่อยมวยไทยมากี่ไฟต์แล้วครับ
ประมาณห้าสิบครับ
เราคนจังหวัด
บึงการครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนรู้ตัวเมื่อคืน
ครับผม
แต่มีรายการอยู่แล้ว แล้วพอดีเลื่อน
ครับ
ก็อันนี้เลยเสียบเลยเอานี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ
หนึ่งทูโมโร่นะครับ
โอเค
ก็น่าจะมา
สวัสดีครับเพชรทองคำเปียประทุม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาก็อาทิตย์กว่า
อืม ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เปียประทุม
ก็อยู่ที่ปทุมธานีนี่นะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างเราอยู่ที่นี่
ก็มีเพชรอำนาจไอ้พยัคฆ์แดนใต้
ก็คือเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆค่ายเชื่อกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบแปด
เราหมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับทูมอโร่เคยต่อยกันไหม
แม่เคย
ยังไม่เคยด้วย ไอ้นี่คือครั้งแรกด้วย
ใช่
และเราได้ทันดูไหมว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยแข่ง
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูไปเรื่อย
ก็ต่อยตามสไตล์ก่อนเนาะ เพราะไฟต์นี้เรามาแทน
ๆใช่ครับ
เรารู้ตัวเมื่อคืน
ใช่
อืม จริงๆเรามีรายการยังไม่มี
ยังไม่มี
พอดีเขาโทรไปก็อ่าซ้อมปกติอยู่แล้ว
ก็ซ้อมไป
ก็เลยโอเคก็มาเลย แล้วก็ร่างกายตอนนี้เป็นไง ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะแต่วันนี้มาสู้เต็มที่แน่นอน
ใช่
พร้อมมาเอาชนะด้วยเลย
ครับ
ไฟต์นี้เราได้คุมมาไหม
ไม่ได้ขุม
ว่าปล่อยมาเลย
ครับ
แล้ววันนี้เรามาต่อยที่เวทร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่แปดเหรอเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
จุดสี่
จุดสี่ก็คือเหมือนมาวิ่งยืดเส้นสักหน่อยนึง
ครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
เต็มที่
อ่า เราคนจังหวัด
โคราชครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วทั้งหมด
เก้าสิบกว่าไฟ
เก้าสิบกว่าไฟต์ได้ และล่าสุดเลยก่อนที่เราจะมาต่อยอันเนี้ย เราต่อยที่ไหนมา
ก็หยุดไปนาน
หยุดไปเท่าไหร่
ประมาณสองสามเดือน
สองสามเดือนแล้ว แต่ล่าสุดอะที่เราต่อยไว้แล้วที่เราหยุด วันนั้นต่อยที่
ก็อยู่ ช่องสาม
ช่องออมน้อย
ครับ
แล้วเป็นไงวันนั้นที่ต่อย
แพ้
อ๋อแพ้คะแนน
ครับ
อ๋อเวทเท่าไหร่ตอนนั้นที่ต่อยอยู่
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบนี่แหละ
ร้อยร้อยสิบเก้ายี่สิบวันนี้ปล่อยมาต่อยเนาะแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการฟิตซ้อมปกติ
ครับ ครับ
อ้าววันนี้เราอาจเชิญชวนแฟนคลับเรานี่เลย
ก็ช่วยแชร์ไปทองคำด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ ถึงจะมาแทนแต่ก็รู้ตัวแต่ก็ซ้อมอยู่ปกติอยู่แล้ว
เต็มที่ครับ ครับ
อ้าววันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ